ถ้าใครอยากตัดชุดนี้ก็สั่งตัดกันเข้ามาได้ค่ะผ้าอินโดเนื้อท็อปนะคะ ตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย ผ้าตัวนี้เนื้อดีมากๆนะคะ เนื้อละเอียด เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็สีจะคงทนมากๆนะคะ ผ้าตัวนี้เปรี้ยวมีหลายสีเลยนะคะ ผ้าอย่างเดียวนะคะ กว้าง2เมตร20เซนติเมตรนะคะ แล้วมีสีนะคะ สีมีอยู่หลายสีเลย เดี๋ยวไปดูสีท้ายคลิป เดี๋ยวไปแนบรูปให้ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ ผ้าผืนนี้เป็นสีเขียว ราคาผืนละนะคะ 450 บาท เป็นผ้าอินโดเนื้อท็อป เนื้อท็อปคือเนื้อพิเศษจริงๆ เนื้อนิ่มจริงๆนะคะ นี่เป็นลูกค้าคนเดิมเคยซื้อผ้าเนื้อท็อปของเปรี้ยวไปตัดแล้วก็ใส่สบายแล้วก็สั่งเพิ่มนะคะ สวยมากค่ะลายนี้นะคะ ก็ใครที่สั่งตัดตัวนี้มานะ รอรับได้เลยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูสีท้ายคลิปนะคะ ใครอยากได้สีอะไรนะคะ ราคา 450 บาทไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ